จากการสนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว ร่วมกับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาระบบเอกชน สามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม เอ็ม เอส เอ็ม อี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมุสลิม กลุ่มดาหลาปาเต๊ะ อำเภอควนโดน โดยการพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจในการออกแบบผลิตภัณฑ์นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยการออกแบบกระเป๋า โดยใช้ผ้าปาเต๊ะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ ให้ดูมีความน่าสนใจ สามารถแข่งขันกับแบรนด์ชั้นนำได้
ทางสภาเกษตรได้ร่วมกับสสวนะครับเข้ามาในการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระเป๋านะครับ ก็คือในส่วนของที่เป็นลวดลายแล้วก็ในส่วนของเป็น หนังที่จะใช้ประกอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเรามองว่าการผลิตเนี่ยอันดับแรกต้องมีผลิตภัณฑ์เป็นตัวนำนะครับผลิตภัณฑ์ออกมาสวยรูปแบบดีตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการได้รับชัยชนะเบื้องต้นในการเข้าสู่ตลาดนะครับ
ในการเข้ามาสนับสนุน ทั้งกลุ่มนะครับผมคิดว่าเป็นโอกาสดีของผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสภาเกษตรเอ่ยหรือสสวเนี่ย อันนี้เป็นการจับมือกัน เป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากว่าการจับมือร่วมกันเช่นนี้ มันจะตอบโจทย์ของผู้ประกอบการได้ดี ดังนั้นการที่มีกระบวนการแล้วคัดเลือกมาไปเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยแล้วก็มา โฟกัสลงไปเลยว่าเราจะยกระดับกลุ่มนี้ขึ้นมาให้ได้เนี่ยตรงนี้มันสามารถทุ่มเททรัพยากรไปบริหารจัดการได้ดีขึ้น นะครับผมคิดว่าความสำเร็จ ถ้าเราเห็นแนวโน้มของพัฒนาการของกลุ่มที่มีมาตลอดหลายปีเนี่ย มันก็น่าจะก้าวต่อได้ครับแล้วถ้าจะไปพัฒนาต่อในปีถัดไปเนี่ยผมคิดว่า มันมันน่าจะต่อยอดได้ไม่ยากนักครับ
การพัฒนาต่อยอดจากโครงการก็ในเรื่องของการทำโปรเจกต์ ตัวใหม่คอลเลกชันตัวใหม่ที่เป็นลวดลายที่เป็นเอก เอกลักษณ์ของกลุ่ม อย่างเช่นลายดอกเทียนน้ำ ลายโคร และที่ สีที่เรานำมาใช้ก็คือสีจาก จำปาดะซึ่งเป็นพืช จี ไอ ของจังหวัดสตูลและเป็นพืชท้องถิ่นของอำเภอควนโดนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำ สัญญาและทำช่องทางการจำหน่ายผ่าน ทางหลายๆช่องทางนะคะ ซึ่งทำการตลาดกับประเทศฝั่งสเปนนะคะ ฝั่งประเทศอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็จะมีลูกค้าในประเทศส่วนใหญ่ก็เป็น เป็น สาวๆทำงานออฟฟิศนะคะ
แม้ว่าในวันนี้กระเป๋าต้นแบบที่กลุ่มผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมุสลิมกลุ่มดาหลาปาเต๊ะจะยังไม่สามารถผลิตสินค้าออกจำหน่ายได้เต็มรูปแบบ เนื่องจากจะต้องใช้เวลาในการทำการตลาด แต่การเข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันโดยสสว และสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในการส่งเสริม เอ็ม เอส เอ็ม อี ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยปรับโฉมแต่งเติมสินค้าดูมีมูลค่ามากกว่าเดิม ช่วยยกระดับสินค้าให้เกษตรกรสามารถผลิตสินค้าจำหน่าย มีอาชีพ มีรายได้อย่างยั่งยืน